วันนี้เราจะมาโทรสุ่ม แต่ครั้งนี้เราจะฝึกโทรสุ่ม 02 บ้าง เพราะว่าไม่ได้โทรเลยนะคะ เราก็จะเริ่มที่สนย.สำนักงานใหญ่ของเรา ว่า เธอรับโทรศัพท์หรือเปล่า ดูท่าไม่ค่อยจะดีเลย ปกติถ้าจะรับจะรับเร็วมาก โอ้ my god มันเป็นเบอร์สำนักงานใหญ่หมายความว่าใครมีเรื่องร้องทุกข์อะไร ใครมีเรื่องต้องการจะติดต่ออะไร เขาต้องลงเบอร์นี้ แต่ณวันนี้มันไม่มีคนรับโทรศัพท์ปวดเฮดเลยจ้ะ แล้วทำไมปล่อยไว้แบบนี้ แล้วร้านไม่รายงานด้วยไม่มี report ว่าใช้ไม่ได้ โอ้โอเค ไม่น่าจะรับแล้ว ด่วนเลยหญิงไปสืบจากศพมาให้พี่เลยว่า คืออะไรทำไมมันเป็นแบบนี้ มาแล้ว ความจริงมาสักที
ใช่ค่ะ
มาจ้ะ เกิดอะไรขึ้นน้องหญิง
ไปสืบมาแล้วค่ะพี่ตาลก็คือฝ่ายขายแจ้งมาว่าพบว่าสายเราโดนตัดขโมยไปค่ะ
สายโทรศัพท์โดนขโมย
ใช่ค่ะ
สายโทรศัพท์ที่อยู่นอกบ้านเรือนดิฉันถูกขโมย
ใช่แล้ว
เดี๋ยวนี้มีขโมยสายโทรศัพท์ คือล่าสุดที่เจอขโมยแปลกก็คือขโมยศาลพระภูมิแล้วนะ นี่ฉันโดนขโมยสายโทรศัพท์เธอ อ๋อ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้หน้าร้านเนี่ยโทรไม่ติด
โทรไม่ติด ใช่ค่ะ
แต่หน้าร้านเธอไม่ใช่หงอนสนเท่เลยว่าไม่มีลูกค้าโทรมาเบอร์เธอเลย ที่เราต้องทำคือเรียกช่างมาซ่อม
ใช่ค่ะ
โทรศัพท์ใช้ได้เหมือนเดิม
ใช้ได้ค่ะ
ไม่ได้หาย หายแต่อีสาย บ้านไหนบริษัทไหนเจอนะคะ ขโมยสายไฟหรือสายโทรศัพท์นะคะ คุณไม่ใช่อโลนค่ะ คุณมีทาร่าเป็นเพื่อน โอเค พี่คิดว่าน่าจะได้แล้วเนาะ นานแล้วนะร้านสอง มาดูว่าโทรศัพท์ร้านใช้ได้หรือยัง หลังจากที่มีคนขโมยไป เขาบอกวันนี้ได้แล้ว
สมใจสองสวัสดีค่ะ
จ้าพี่เทสระบบใช้ได้แล้วเนาะ
ค่ะได้ละ
ค่ะ เมื่อกี้เขาสวัสดีสมใจอยู่เนาะ อ่ะโอเคผ่านหมด